สวัสดีครับ พี่น้อง มื้อนี้มาเก็บผักหวานครับ ยอดหลายครับ โอ้ งามคักครับ ป๊าด ยอดผักหวาน โอ้ ข้างล่างเอ้ย ข้างล่าง ข้างล่าง ผักหวานงามครับ มื้อนี้มาเลาะป่าเลาะภูเด้อครับพี่น้อง โอ้ย ยอดผักหวานครับพี่น้อง ยอดผักหวาน ยอดผักหวาน ยอดใหญ่ยอดงามเลยครับ มื้อนี้มาเลาะป่าเลาะภูเด้อครับพี่น้อง โอ้ ยอดเขียวๆ อ่อนๆ เลยครับ นี่ หอมมากเลย ผักหวานภู หอมคัก โอ้ ยอดงามคัก พี่น้อง พู้น เต็มเลยครับ มีแต่ยอดงามๆ สงสัยบ่มีไผขึ้นมาครับ ผักหวาน ผักหวานป่า ผักหวานภูนะครับ โอ้ ยังบ่เบิดอยู่เด้อครับพี่น้อง สองคนคือเก่าครับมื้อนี้ครับ เอ้า เห็นหยังเอาเบิดครับมื้อนี้ ลุ้นนำกัน เอาต้นแรก นี่นะครับ ไม้สองครับ ต้นที่สอง สิพาไปเบิ่งผักหวานต้นใดแน่ครับพี่น้อง เอา ต้นที่สองนะครับ ข้างล่าง มีแต่ยอดงามๆ ครับ ข้างบนอีก สองต้น ตั้งเทิงอีกครับ ยอดใหญ่แล้วครับ บ่มีไผมาครับ ตัวหัวเด้อ เทิงหัวเจ้าเด้อ <laughs> ต้นแรกเขาก็มีแต่ยอดงามๆ ครับ ไปเก็บต่อครับ 10 โมงแล้วครับ อากาศร้อนครับ ต้นที่สามพี่น้อง ป๊าด ยอดผักหวานบ่มีไผมาเลย บ่มีไผเก็บเลยครับพี่น้อง มีแต่ยอดใหญ่ๆ ครับ ต้นที่สามเด้อครับนี่ อู้ หลายคัก ยายตอกเพิ่นก็เก็บแล้ว ต้นที่สี่ครับ มีแต่ยอดเลย เก็บก่อนครับ มันครับ อู้ อากาศฮ้อนคักครับพี่น้อง ย่างหน่อยเดียวนึงครับ ย่างบ่หลาย ย่างบ่ไกล นี่ เก็บเอาตามหุ่นนี่กะ ทำสิแกงนี่ได้แกงได้ครับ พี่น้อง จนบ่มีหม่องไว้แล้ว ถุงยางใหญ่ โอ้ แม่นเบิดพุ่น พี่น้อง ไป เอาไปเอาอีก อันนี้ย่างใส่ต้นมันเลยได้ครับพี่น้อง ย่างใส่ต้นใหญ่เลยมื้อนี้ นี่ ยอดกำลังงาม อ่ะ ถุงน่ะเต็มถุงเลยพี่น้อง โอ้ ยายตอกก็เต็มถุงแล้วครับ ว่าสิมาเล่นๆ ซื่อๆ ต้นนี้ก็มีคนมาเก็บอยู่ครับ จักสิเอาได้แน่ครับพี่น้องพี่ สูงเติบ ย่างใส่ต้นมันเลยนะครับ โอ้ย เมื่อยเด้ มาปูเพิ่นก็ให้หมาน กล้องคือจะบ่คือดอกเฮ้ย คือจะบ่เห็นเนาะครับพี่น้อง เอา ผมวางกล้องเก็บก่อนครับ เพราะว่าต้นอยู่สูง